สวัสดีทุกคนด้วย ในวันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่าอะไรสักอย่างนี้แหละ แต่ชื่อมันยาวแหละ แต่เรียกว่าเกมที่ยากที่สุดแล้วกันนะ มา เริ่มเลย อะไรดี ง่ายปกติ บ็อกเซอร์ เอ่อ ง่ายแล้วกันนะ ขึ้นชื่อเป็นเกมที่ยากที่สุด เกมที่ยากที่สุด มันจะเป็นยังไงกันนะ ลองง่ายก่อน Sigma Boy อุ๊ยอุ๊ยอะไรอะโหลดเหรอ loading อะไรสักอย่าง เดี๋ยวนะ อะไรวะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นอะไรสักอย่างที่มันโหลดมาใส่ในเครื่องนะ เออโอ้โห เปิดมา ลิกโลนูบ อะไรวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวกดผิด กลับไปที่เมนู back to menu ตะกี้ อะไรก็ไม่รู้ คืออะไรว่าเปิดมาเจอลิกโล อย่าง Sigma Boy อะไรนี่อีกแล้ว มา เอาใหม่ ตะกี้ เกิดข้อผิดพลาดด้วยการกดกลับมาล็อบบี้ ง่ายง่ายของ่ายอ่ะ ง่ายก่อนแล้วกันนะ เปิดมาก็ต้องเจอลิกโล ลิกโลอัดหน้าไงล่ะ มา ตอนแรก โหลดไวรัสก่อนเลย น่าจะเป็นไวรัส ปิ๊บ โหลดมาสองอันปิ๊บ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 โหลดมา ไม่รู้กี่อัน เยอะมากๆ เอ็นด้วยอะไรสักอย่าง ตอนนี้เราความยากที่ยากขึ้น นั่นเป็น super easy โอเค มันน่าจะให้เลือกบ็อกเซอร์แน่ๆ ไม่งั้นมันไม่ให้ไม่เล่นอ่ะ มันไม่ให้เล่นแน่ๆ เราต้องเลือกบ็อกเซอร์ คือมันต้องยากที่สุดอะคือไอ้ง่ายที่สุดคือเริ่มมาชนะ มั้งน่ะ นี่ อ่ะเดี๋ยวลองปานกลางก่อน ปานกลางจะเป็นยังไง อืม บ็อกเซอร์เลยแล้วกันนะ มา บ็อกเซอร์ คือไอ easy นี่คือแบบ very easy อ่ะ มัน easy ขนาด คือแบบชนะไปเลยอะไม่ต้องเล่นอะไรอ่ะ ไม่ต้องเล่นอะไรสักอย่างชนะไปเลย มา หวังว่ารอบนี้จะไม่เป็นเหมือนตะกี้นะ แต่ระดับบ็อกเซอร์ ดู มันโหลดอะไรมาเต็มไปหมดเลยเนี่ย มีใครได้แบตอะไรมาก็ไม่รู้ด้วย น่าจะเป็นแบต แล้วคือโคตรแหลก นะนี่ ตรงนี้คือเป็นอย่างวะ กด กด A เพื่อกระโดด แล้วกระโดดได้สองครั้งด้วย ก็แค่อัพปิ้งง่ายๆ ทำไมต้องกดกระโดดข้าง What the อะไรวะเนี่ย เอาใหม่เลย กด เอากด Y เพื่อเริ่มใหม่ กด Y เพื่อสิยังไงวะ ไปดิไปดิไปสิ นี่เหรอ ไม่น่าใช่เขากระโดดข้างกันอะ เงียบ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มัด อัน อันนี้มัน อึ๊บ เอาเฮ้ยเดี๋ยว เอาใหม่เลย ตะกี้ตาย เงียบ โน ทำไมมัน รู้สึกว่ามันจะไม่ใช่ very easy แล้ว มันก็ไม่ very easy อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ขึ้นชื่อเป็นเกมที่ยากสุด อิฟ อันนี้ เนี่ย บดเป็นข้าวเลย บดเป็นชีสยืดๆ ตายเรียบร้อย อยากรู้อันนี้คืออะไร ฮอปพีแค่นั้น ที ฮอปพีแค่นั้นแค่นั้นเลย เงียบ เงียบ อันนี้ก็ งี้ เออ โอ้ย เกมมันแหลกจังวะ ปรับมันนี้แป๊บหนึ่ง ทำไมเกมมันแหลกขนาดนี้ มา เอาใหม่ แล้วบ้าอะไรเนี่ย เอออะไร ผมไม่ต้องมาบอก แก แกมันหลอกลวง ดูดูภาพที่มันที่มันสอน ให้กระโดดไปนะ แล้วแกจะผ่าน โอเค ไม่อะ คือมันเด้งแบบนี้ มันมันต้องกระโดดข้างอะ โอเค ตายเรียบร้อย คืออะไรวะเนี่ย ทำไมมันยากขนาดนี้ มันก็ต้องยากแล้ว เกมที่ยากสุด โอเค มาตรงนี้ ปึ๊บ อึ๊บ อ้า ตาย เกือบผ่านแล้วสิเก เกือบผ่านแล้ว แต่ทำไมมันมันแหลกอะ อึ๊บ no อุ้ยอะไรอะดืด บ้าบอ ตะกี้มันดืดอะไรสักอย่างมันต้องมีบางอย่าง เงียบ บ้าบอ ตายด่านแรกยังไม่ผ่านเลย อะไรวะเนี่ย อ้าว อ้าว มา รอบนี้เอาใหม่ ตะกี้โดนเตะทำไม ทำไมแกถึงเกลียนฉันได้ขนาดนี้ ซิกมาบอย มาบ็อกเซอร์เหมือนเดิม บ็อกซี่บูทไม่ใช่แหละ บ็อกเซอร์ มา โหลดมาเลย ไอไวรัสทั้งหลายนะโหลดมาเลย อุ้ยดีเสียงตายด้วยใครตายเยอะแยะนี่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  ตึ๊ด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 ตุดโค้ดมาแล้ว โค้ดทั้งหมด หนึ่งร้อยโค้ด ทำให้โทรศัพท์คุณแหลกมากๆเลย เก บ้าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มา เหมือนเดิม เอฟ อึบ มา อันนี้เออ เว้ย ถ้าถ้าคุณผู้ชมอยากให้มี part สองก็ขอสักสองไลค์ ขอสองไลค์ จะทำ part สองให้ เออ ตาย เกจัดอะ ไม่ไหวแล้ว โอ้ ไม่ไหวแล้ว อึบ อึบ อี โนโอ แล้วมันอันนั้นคืออะไรวะ ตายเหมือนเดิม เอฟ งับอี ตรงนี้ขยับเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็กระโดด เหมือนเดิมนี่เด้ แล้วเองจะมาบอกค่ะโอ้โหเดี๋ยวนะ ตรงนั้นมันคือ โคตรเกย์อะ ยังไม่ผ่านตรงนั้นอยู่ดีไอ้นั่นยิงมาแล้ว ถ้าผ่านตรงนี้มันอาจจะยิงมาแบบตะกี้ ยิงปุ๊บหายหมดเลย อุ้ย ไม่ไหวละขอปิดคลิปเลยกันนะ ถ้าอยากให้มี part สองขอสองไลค์นะอย่างที่บอกไปตะกี้ ก็ bye ปุย